สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาส่งรถนะครับ FC ที่อยู่บัวเชดนะครับ ปกติเป็นคนจอมพระนะครับ ผมมาสร้างรากสร้างฐานที่นี่นะครับ ผมเป็นร้านค้าส่งนะครับ ขายเป็นของ ทุกอย่างเลยนะครับ พวกอุปกรณ์ ต่อน้ำประปานะครับ ทุกอย่างเลยพวกปุ๋ยพวกอะไรของใช้ในครัวเรือนนะครับ เยอะแยะนะครับ ผม คันนี้โอนใส่ชื่อลูกค้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผม <coughs> มาถึงเมื่อเช้ากันนะครับ ออกตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ ผม เรียบร้อยนะครับทาง ครับ เป็นร้านทางบัวเชดนะครับ ผม
แล้วเราแม่คุณสีหาเนาะ
นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ผมที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ มากับ เหลืองนำโชคนะครับ วันนี้นะฮะ ล้อแม็กลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ ล้อแม็กปกติล้อแม็กเปล่านี่อยู่12,000นะครับ12,000แล้วก็ ยางนี้เส้นละ1,000 กว่าบาทพันปลายๆนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จก็20,900 บาทนะครับแม็กชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยาง ครับ 20,900ก็จะได้ตัวครอบเบรกด้วยก็น็อตขันล้อด้วยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ครับ ต้องมาดูผ่าน แสงแดดนะครับ มันจะ เห็นแบบจะๆนะครับพวกนี้ชุดแต่งก็จัดให้นะครับ แต่ไฟ ฝาครอบโครเมียมของ ตัว เปิดฝาถังน้ำมันผมไม่ได้ติดนะครับ ผมมัน ติดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ ต้องไถก็แบบดีอยู่นะครับ บรรยากาศ <laughs> เย็นๆครับเช้าออกมาตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนมาก รถก็ไม่เท่าไหร่แต่ส่วนมากจะออปชั่นชุดแต่งมันจะแพง นะครับ ลืมใส่ขอบพวงมาลัยสิ <laughs> ขอบพวงมาลัยมันมีอยู่อะลืมใส่
เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแต่ง
โอ้ใช่เอาแบบพวงมาลัยแต่ง นี่เด้นี่เด้คันนี้เด้ใส่พวงมาลัยแต่งนี่
พวงมาลัยนะครับ แต่งซื้อของใส่เอา
มันมีขอบอยู่เด้ผมลืมให้ใส่ให้ยังวะ
เป็นยังนะครับ
ครับ
มันมีขาย
มันมา
ของ
บ่เอาแบบเป็นลวดลายนะครับมันจะมีแบบลายหยิบที่ว่าด้ำขอบแดงน่ะมันจะสวย ครับ เป็นจังไดครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ เดี๋ยวเข้าไปดูที่คลิปเป็นไงนะครับผม
พอใจ
ติดตาม
ติดตามมาตั้งแต่ปี 60ปี60ครับ
มาจากแต่ปีใดครับ ปี60นะครับเนาะ
ครับ3 ปี 4 ปีแล้ว
ครับ
เร่งไว้แล้ว <laughs> ครับ
<laughs> เร็วปกตินี่คนขายนี่ว่าให้ซื้อเกียร์ออโต้บ่เอามัก
มักเกียร์ธรรมดา
ชื่นชอบ 7 speed ครับตัวนี้มันเขาเรียกเกียร์7
มันดูได้เกียร์สปีด
speed
ครับ
ตัวนี้7 speed เต็มเลยตัวนี้
ครับ
การเรียน มัน สิบ่เหมือนรถหาเกียร์
ครับ
เพราะเกียร์มันจะได้เต็มที่เลยตัวนี้คืออัดได้เต็มที่เลย
ครับ
มันจะ บ่กันเหมือนพวกรถหาเกียร์ตัวนี้ มันคือมันไหลปลายเลยอะมันได้ไหลออกมันคือปลายเลย พวกชุดหัวเทียนนี่เปลี่ยนใหม่เลยเด้ เปลี่ยนใหม่4หัว
ครับ
พวกซีลมอเล่ครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับตัวนี้ น้ำมันเครื่องก็คือเริ่มเลยก็คือใส่อย่างนี้นับกิโลไปเลยไปดูที่ไมล์ไว้ล่ะก็นับกิโลไปหมื่นกิโล
ครับ
ครับเปลี่ยนเป็นของบางจากก็ได้ครับที่มันจะใส่ ที่มันใส่รวมกับพวก CNG หรือ LPG ให้ใส่น้ำมันเกรดนั่น แต่มันดีมันจะดีที่น้ำมันเครื่องที่ว่ามันใส่แบบบ่ได้ผ่านพวก LPG หรือ CNG น่ะมันบ่ค่อยปานใด แต่ให้เล่นน้ำมันเครื่องเนี่ยผมแนะนำให้เล่นที่น้ำมันเครื่องที่มันจะ รวมใช้กับ CNG หรือ LPG ตัวนี้จะดีที่สุดเลยครับเครื่องยนต์ครับผม นี่นะครับผม เป็นจั่งใดครับมั่นใจได้บ่บอก FC นะผู้ใดสิซื้อต่อไปว่าซื้อได้บ่
มั่นใจได้เลยครับ
เออ
คนขายมีตัวตนจริงอยู่
ครับผม
ครับ ยอมรับอยู่
ไอ้ตอนแรกนี่มัดจำไปนี่ตื่นบ่ครับว่าสิได้รถบ่ได้
บ่ตื่นครับ
<laughs> บ่ตื่นเลย
บ่ตื่นเลยครับเพราะว่าตามมาหลายปีแล้ว
ครับ
บ่ตื่นเลย แต่ว่า
อันนี้เบิ่งคู่มือแล้วไปอันนี้เป็นชื่อถูกต้องเนาะครับ
ครับถูกต้อง
ครับ
ยังบ่ทันได้เบิ่ง
ต่อภาษีก็ต่อไสได้หมดเลยครับนี่ที่อยู่บัวเชดก็ได้ต่อสุรินทร์ก็ได้ ถ้าอยากได้ป้ายใหม่ก็คือย้ายมาถ้าอยากเสียเงินนี่ก็ย้ายมาลงสุรินทร์
ครับถ้าป้ายนี่ได้งาม
ครับ
ครับ
นี่เป็นรุ่น7 speed นะครับแรงเต็มตัวนะครับผมการขับขี่คือไหลไปเลยนะครับเกียร์มันจะเป็นเกียร์เต็มของมันเลยนะครับวิ่งไม่ต้องกลัวนะครับวิ่งแบบรถมันจะเครื่องมันจะเบาตลอดเลยมันจะไม่เหมือนรถ5เกียร์นะครับ แล้วก็เรื่องประหยัด <laughs> สุดยอดของประหยัดอีก คลัตช์ชุดคลัตช์นี่เป็นของเอซินใหม่แล้วก็ลูกปืนของเอซินใหม่เลยนะครับผมนะครับ เอากดเยี่ยมไหมนะครับผมกดเยี่ยมไหมนะยกมือนะครับครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ภาพมันอยากจะไม่ค่อยคมชัดนะครับเจอแสงแดดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมสำหรับผู้ซื้อผู้ขายนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ